ช่วงนี้ชาวราศีธนูจะมีโชคมีลาภหยิบจับอะไรก็จะมีความสำเร็จไม่ว่าจะเป็นในด้านของการงานการเงินโชคลาภความรัก ในช่วงของเดือนสิงหาคมนี้ชาวราศีธนูจะทำอะไรก็จะมีสิ่งดีๆเข้ามาหาท่านทางนั้นรวมถึงในเรื่องของการทำงานอีกเช่นเดียวกันงานที่ท่านทำนั้นจะมีประสิทธิภาพที่ดีและเป็นงานที่ยั่งยืนถาวรทำอะไรก็มีความสำเร็จมีคนให้กำลังใจ และมีคนคอยสนับสนุนท่านท่านใดที่เกิดอยู่ในราศีธนู ในช่วงนี้นับตั้งแต่ต่อจากนี้ไปดวงของท่านจะเริ่มดีขึ้นอยู่เรื่อยๆเนื่องด้วย ในช่วงของเดือนสิงหาคมนี้จะมีดวงดาวต่างๆนั่นได้มีการโคจร โยกย้ายสับเปลี่ยนตำแหน่งกันจึงทำให้ชาวราศีธนูนั้น มีโอกาสดีเกิดขึ้นได้มีโชคมีลาภมีวาสนาทำอะไรก็มีความสำเร็จการงานที่ท่านทำนั้นจะเป็นงานที่ดีอีกด้วยและจะเป็นงานที่ยั่งยืนถาวร ถ้าหากว่าท่านทำงานเกี่ยวกับรับราชการจะมีบริวารมีลูกน้องมีคนให้กำลังใจมีคนสนับสนุนท่านอีกด้วย ท่านจะได้ดิบได้ดีได้เป็นใหญ่เป็นโตได้เป็นเจ้าคนนายคนชาวราศีธนูนั้นถือว่าดวงต่อไปนี้จะมีแต่โอกาสดีๆเข้ามาหาท่านทางนั้น ไม่ว่าท่านจะทำอะไรก็จะมีคนให้กำลังใจท่านในเรื่องของการเงินอีกเช่นเดียวกันท่านจะทำอะไรก็ จะมีความสำเร็จเป็นเงินเป็นทองเป็นกอบเป็นกำเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆบางคนโชคดีได้เป็นเศรษฐี มีเงินมีทองเป็นกอบเป็นกำโดยที่เรียกว่าไม่ทันรู้เนื้อรู้ตัวก็มีในช่วงนี้ถือว่าชาวราศีธนู ดวงของท่านนั้นดีในช่วงของเดือนสิงหาคมเป็นต้นไป ในช่วงนี้จะหยิบจับทำอะไรก็จะมีความสำเร็จมีคนให้กำลังใจมีคนสนับสนุนท่าน ในเรื่องของการเงินการทองถือว่าท่านจะหาได้ง่าย ท่านเคยหาได้ยากหรือว่าท่านเคยลำบากตรากตรำมาแล้วนั้นท่านจะ เป็นบทเรียนที่ดีสำหรับตัวของท่านนั้นต่อตะต่อจากนี้ไปท่านจะมีโชคมีลาภได้รับทรัพย์จับเงินก้อนทำอะไรก็มีคนคอยช่วยเหลือมีคนให้การสนับสนุนท่าน งานการของท่านที่ทำก็จะเป็นงานที่ดีมีชื่อเสียงโด่งดังอีกด้วย ท่านจะทำอะไรก็มีคนคอยช่วยเหลือค้ำจุนท่านอยู่ตลอดในช่วงนี้ชาวราศีธนูนับว่าจะเป็นโอกาสทองอีกครั้งในช่วงของเดือนสิงหาคม จะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามา ผิดกับในช่วงก่อนนั้นในช่วงก่อนที่ท่านผ่านมานั้นชาวราศีธนูจะติดขัดอยู่ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานก็ดีท่านจะล้มลุกคลุกคลานมาตลอดงานที่ท่านทำก็ไม่ดีทำอะไรก็มีการติดขัดอยู่เสมอมีคนคอยเอารัดเอาเปรียบหรือว่าทำอะไรก็ไม่ได้ดังใจที่ท่านนึกและต้องการการงานที่ท่านทำก็มีบ้างไม่มีบ้าง บางทีบางครั้งนั้นก็มีคนคอยอิจฉาจึงทำให้งานของท่านนั้นมีการสะดุดได้ในช่วงก่อนนั้น ในเรื่องของการเงินอีกเช่นเดียวกันมีบ้างไม่มีบ้างบางครั้งบางคราวก็มี เรียกว่าชักหน้าไม่ถึงหลังชาวราศีธนูก็ต้องลำบากตรากตรำมาอยู่ตลอดบางทีมีกินบ้างไม่มีบ้างล้มลุกคลุกคลานมาตลอดในช่วงก่อนนั้นถือว่ามาเป็นบทเรียนในช่วงต่อไปนี้ต่อจากนี้ไปชาวราศีธนูจะเริ่มดีขึ้นอยู่เรื่อยๆไม่ว่าจะเป็นในด้านของการงานการเงินในช่วงนี้จะดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดงานการก็จะมีทำงานที่ดีท่านทำแล้วก็จะมีชื่อเสียงโด่งดังอีกด้วยชาวราศีธนูต่อจากนี้ไป ท่านจะทำอะไรก็ท่านรีบลงมือทำได้เลยการค้าขายหรือว่าจะ ท่านลงทุนอะไรก็แล้วแต่ท่านจะมีความสำเร็จอย่างง่ายดาย เงินทองก็จะหาง่ายหาคล่องกว่าในช่วงของเดือนที่แล้วในเรื่องของการงานจะมีคนคอยช่วยเหลือ มีคนคอยสนับสนุนท่านในช่วงนี้ท่านจะลงทุนอะไรก็จะมีความสำเร็จไม่ว่าจะเป็นร้านค้าหรือว่าจะลงทุนการค้าขายต่างๆหรือว่าลงทุนเกษตรกร อันนี้ก็ถือว่ามีโชคมีลาภเข้ามาเกยท่านท่านจะเหมาะกับการลงทุนอย่างมากในช่วงนี้ในช่วงของเดือนสิงหาคมนี้นับว่าดวงของท่านที่เกิด อยู่ในราศีธนูจะมีโชคมีลาภทำอะไรให้ท่านรีบลงมือทำได้เลยทุกสิ่งทุกอย่างจะ มีความสำเร็จเกิดขึ้นอย่างง่ายดายเงินทองก็จะหาง่ายหลั่งไหลเข้ามาท่าน หลายช่องทางท่านยิ่งขยันยิ่งทำงานในช่วงของเดือนสิงหาก็จะมีเงินมีทองหลั่งไหลเข้ามาท่าน ท่านยิ่งขยันท่านก็ยิ่งมีเก็บมีขวากอีกต่างหากในช่วงนี้ถือว่าในเรื่องของการเงินการทอง ท่านจะไม่เดือดร้อนท่านยิ่งขยันก็ยิ่งมีเงินมีทองเข้ามาอยู่เรื่อยๆในช่วงนี้แต่สิ่งที่ท่านต้องระวังก็มีในช่วงของกลางเดือนสิงหาคมอันนี้ท่านระวังในเรื่องของการเจ็บป่วยอาจจะมีเกิดขึ้นกับตัวของท่านได้หรืออาจจะเกิดขึ้นกับ คนในครอบครัวหรือคนใกล้ชิดติดกันอาจอาจจะมีการเจ็บปวดอาอาจจะมีการเจ็บป่วยเกิดขึ้นอย่างกระทันหันอันนี้ท่านระมัดระวังอาจจะต้องไปพบแพทย์พบหมอบ่อยครั้งอันนี้ท่านระมัดระวังไว้การเงินการทองอันนี้จะมีการจับจ่ายใช้สอยบ่อยครั้งจะมีรายจ่ายอยู่บ้างในช่วงของกลางเดือนสิงหาคมในช่วงนี้ท่านระมัดระวังอีกอย่างหนึ่งในเรื่องของอุบัติเหตุอาจจะมีเกิดขึ้น กับตัวท่านได้โดยที่เรียกว่าท่านไม่รู้เนื้อรู้ตัวอันนี้ท่านระมัดระวังไว้แต่สิ่งดีๆก็มีเข้ามาหาท่าน ในช่วงของปลายเดือนสิงหาคมในช่วงนี้ท่านจะมีโชคมีลาภได้รับทรัพย์จับเงินก้อน บางคนได้งานใหม่ๆเข้ามาทำอีกก็มีงานเก่าๆที่ท่านทำก็ถือว่าดีอยู่แล้วและจะมีงานใหม่เสริม เข้ามาอีกในช่วงนี้ถือว่าดวงของท่านเริ่มดีขึ้นอีกเช่นเดียวกันในช่วงของปลายเดือน สิงหาคมนี้ท่านจะทำอะไรท่านรีบตัดสินใจทำได้ ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นจะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาหาท่านชีวิตของท่านจะเปลี่ยนจากร้ายให้กลับกลายมาเป็นดีสิ่งไหนที่ไม่มีท่านก็จะมีต่อไปชาวราศีธนูถือว่าดวงของท่านนั้นผิดกับในช่วงของเดือนที่แล้ว ในช่วงของเดือนที่แล้วนั่นก็ถือว่าไม่ดีแต่ต่อจากนี้ไปดวงของท่านจะดีขึ้นอยู่เรื่อยๆท่านจะพูดจาอะไรก็มีคนคอย นับหน้าถือตาให้ความเชื่อมั่นถ้าหากว่าท่านทำงานเกี่ยวกับเป็นเซลล์ขายของท่านจะขายดิบขายดีอย่างมากท่านบอกขายอะไรในช่วงต่อไปนี้ก็จะขายได้ จะขายดิบขายดีไม่ว่าจะเป็นที่เป็นทางหรือว่าจะขายอะไรก็แล้วแต่ท่านจะมีคนสนใจมีคนมาใช้บริการท่านในช่วงนี้ถือว่าดวงของท่านนั้นเปลี่ยนจากร้ายให้กลับกลายเป็นดีสิ่งไหนที่ไม่มีก็จะมีเกิดขึ้นกับชีวิตของท่านท่านจะ อยู่เย็นเป็นสุขตัวของท่านนั้นจะมีโชคได้รับทรัพย์จับเงินก้อนก็ว่าได้ต่อจากนี้ไปเงินทองจะหาง่ายอย่างมากๆชาวราศีธนู จะหยิบจับอะไรทำอะไรก็ย่อมจะ <coughs> มีเงินมีทองเข้ามาหาท่าน <coughs> เป็นกอบเป็นกำทำอะไรก็มีคนคอยช่วยเหลือ ในเรื่องของการงานก็มีคนคอยช่วยเหลือค้ำจุนท่านอยู่ตลอด <coughs> รวมถึงผู้หลักผู้ใหญ่ก็ให้กำลังใจและให้การสนับสนุนท่านเงินทองท่านขาดเหลือก็สามารถไปพึ่งพาอาศัยคนอื่นได้ญาติพี่น้องเพื่อนฝูงก็คอยช่วยเหลือท่าน ท่านเป็นคนที่เรียกว่ามีโชคมีลาภในช่วงของเดือนสิงหาคมชาวราศีธนูจะมีโอกาสได้ร่ำได้รวยได้เป็นใหญ่เป็นโตอีกด้วยต่อไปนี้ดวงของท่านจะดีไม่มีราศีอะไรเข้ามาเหนี่ยวรั้งได้เพราะฉะนั้นท่านใดที่เกิดอยู่ในราศีธนูในช่วงของเดือนสิงหานี้นับว่าดวงของท่านนั้นโดดเด่นอย่างมากท่านจะทำอะไรก็จะมีความสำเร็จอย่างง่ายดายคนรักคนใคร่ก็เอาอกเอาใจดีคนที่ยังเป็นโสดไม่ว่าจะเป็นหนุ่มหรือจะเป็นสาวในช่วงนี้จะเจอเจอเนื้อคู่และจะเป็นเนื้อคู่ที่มีฐานะร่ำรวย ท่านจะได้เนื้อคู่ที่ดีโดดเด่นอีกด้วยทำแล้วก็จะมีความสุขมีความสำเร็จอีกด้วยในเรื่องของการเป็นคู่ครองก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมีความรักที่บริสุทธิ์มีความรักที่จริงใจและเป็นรักเดียวต่อจากนี้ไปความรักของท่านนั้นจะมีความอุดมสมบูรณ์อยู่ด้วยกันก็จะมีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป ในเรื่องของสุขภาพและพรานามัยก็มีบ้างตามที่เราได้เอ่ยได้อ้างไปในนั้นก็อาจจะมีการเจ็บป่วยบ้างเล็กๆน้อยๆ หรือว่าโรคประจำตัวอาจจะมีเกิดขึ้นในช่วงนี้ท่านระมัดระวังไว้บ้างบางทีบางครั้งนั้นก็อาจจะเกิดขึ้นกับตัวเรา หรือคนในครอบครัวญาติพี่น้องอันนี้ท่านระวังไว้ในเรื่องของการเจ็บป่วยในช่วงนี้ ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟังดวงของท่านในวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านที่ฟังกันแล้วจงโชคดีกันทุกคนเอาไว้พบกันในคลิปใหม่อีกครับสวัสดี